ตอนนี้เราก็มาถึง วัดอีกวัดนะครับ คือวัดม่วยต่อนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ก็ที่วิ่งมาเห็นเมื่อกี้ก็จะมีพระธาตุอยู่ สอง พระธาตุนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ วัดค่อนข้างสะอาดแล้วก็ร่มรื่นมากนะครับ นี่พระอุโบสถนะครับ ไม่ได้เปิดประตูนะฮะ ผมใจขึ้นอ๋อไม่ใช่สอง พระธาตุนะครับ พอมาดูใกล้ๆจะเห็นเป็น น่าจะสี่พระธาตุนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมฮะ ตรงนี้ พระธาตุม่วยต่อนะครับ เดี๋ยวไปกราบสักการะกันนะครับ ส่วนทางด้านนี้พระอุโบสถเห็นไหมฮะ วัดจะอยู่ติดถนนเลยนะครับ
ถนนอยู่หน้าวัดก็เป็นถนนสิริมงคลนะครับ วัดม่วยต่อนี่นะครับ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ โดยเจ้านางเมียซึ่งเป็นเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนในสมัยนั้นนะครับ ก็ได้สร้างไว้นะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ สี่นะครับทางด้านนี้ มีพระพุทธรูปอยู่สามองค์นะครับ เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองนะครับ มาจากพม่าในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้ห้านะครับ และหกนะครับ ทางด้านนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากผมวิ่งนะครับ ก็ออกกำลังกายแล้วก็วิ่งมาก็อาจจะดูเห็นอะไรที่ ผิดจากที่เราเห็นตอนแรกนะครับ นึกว่ามีสอง เจดีย์นะครับ นี่นะฮะ พระพุทธรูปนะครับ
โอ้โห ต้องขอโทษด้วยนะครับ มีข้างหลังอีกหนึ่งพระธาตุนะครับ เล็กๆนะฮะ โอ้ ด้านบนนี้นะฮะ ด้านนู้นนะฮะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเลย เนื่องจากเดินมาแล้วเพิ่งเห็นนะฮะ นี่นะฮะ ด้านเล็กอยู่หนึ่งพระธาตุ แล้วก็มีทางด้านนู้นอีกนะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะฮะ นี่แหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ดครับผม ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปวัดต่อไปครับ กำแพงสีสีสีนะครับ กำแพงติดกันเลยนะครับ นี่ วิ่งมาก็มาเจอพระ วัดพระนอนอีกนะฮะ นี่ ติดกันเลยครับ ก็เป็นวัดที่สามแล้วนะนี้ผมจะวิ่งไปแล้วก็เจอวัดที่ไหนก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปนะครับ เนี่ยวัดพระนอน โอ้ my god มีบันไดขึ้นจะขึ้นไหวไหม ตั้งในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนะครับ สิงห์ สององค์ด้านบนนะฮะ ปีประมาณสองร้อยห้าสิบปีก่อนนะครับ จะมีสิงห์ตั้ง ตั้งหาเบื้องหน้านะครับ แล้วก็จะมีพระนอนอยู่ด้านบนนู้นนะฮะ ผมจะขึ้นไปไหวไหมเนี่ย โอ้ สวยมากครับ เพื่อนๆผมมาครั้งแรก ตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์พม่านะฮะ เห็นไหมฮะดูกันตรงนี้ข้างบนมีไม่ใช่พระนอนฮะด้านบนขึ้นไปก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ โอ้สิงตัวใหญ่ โอ้ ดูเล็บนะฮะ ดูเล็บกับมือผมนี่นี่ โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ สวยมากครับนั่นนะฮะ และนี่นะครับก็เป็นพระพุทธสง่าศรัทธาสามัคคีมงคลนะครับอยู่เบื้องหน้า โอ้วัดนี้สวยมากนะครับเพื่อนๆต้องมาให้ได้นะครับวัดพระนอนนะครับอันนี้เจดีย์นะครับสไตล์พม่านะครับที่นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบพระแล้วเดี๋ยวไปดูพระนอนกันครับ พระวิหารของพระนอนนะครับเขาชี้มาทาง ด้านหน้านี้ ไม่รู้นั่นไง อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับโอ้เราก็เดินไปข้างหลังก่อนนะฮะใน พระอุโบสถสีฟ้านี้เลยนะฮะ กี้ก็ถามหลวงพี่เขา โอเค ได้พาเพื่อนๆมาดูและอาจจะ ฉุกละหุกไปบ้างนะครับเนื่องจาก ผมเองก็ไม่เคยมาแล้วก็ทำเรียลลิตี้เลยนะครับ ดีครับ
ต้องบอกว่าเป็นประดิษฐานพระนอนองค์ใหญ่สร้างด้วยศิลปะไทยใหญ่ด้วยนะครับและเป็นพระนอนองค์ขนาดยาว สิบสอง เมตรเลยนะครับและวัดพระนอนนี้นะครับสร้างเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสิบแปด นะครับ สร้างโดยพญาสิงหนาถราชานะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ที่ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับและ อีกทั้งยังได้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ
นี่แหละครับออกจาก พระอุโบสถพระนอนมาก็จะมีบ่อน้ำนะครับล้างหน้าน้ำพุทธมณฑลนะครับ เดี๋ยว เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะ ขออนุญาตล้างหน้าเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยวัดพระนอนครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ นี่นะครับตรงข้ามวัดพระนอนนะครับก็ จะมาเจออีกวัดหนึ่งเลยนะครับโอ้โห วัดติดติดกันเยอะเลยครับ นะครับวัด ก้ำก่อนะครับ ก็อำกำ นี่วัดก้ำก่อนะครับเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอนมายาวนานเช่นกันนะครับ ก็จะอยู่ริมถนนเลยเช่นกันนะครับ วัดจะติดติดกันเหมือนที่เชียงใหม่เลยนะฮะนี่ ก็พอเข้ามาข้างหน้าก็จะเจอ นี่นะฮะ เจดีย์อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน พระอุโบสถกัน ที่วัดก้ำก่อนี่นะฮะ
วัดก้ำก่อนะครับเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับมีลักษณะสถาปัตยกรรมที่งดงามไม่แพ้วัดอื่นเลยนะครับ วัดก้ำก่อเป็นภาษาไทยใหญ่ที่แปลว่าดอกบุญนาคนะครับ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ เจ้าวาดรูปแรกของวัด นามชื่อว่าครูบาเท่านะครับชาวไทยใหญ่ที่อพยพมาจากเมืองเชียงของนะครับเป็นผู้เริ่มสร้างวัดนี้นะครับนี่แหละครับก็ศาลาวัดก็จะเป็นไม้อย่างนี้นะครับ ก็ดูแล้วก็เหมือนวัดที่เรา เคยไปตามต่างจังหวัดทั่วไปเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับเสาก็จะมีลวดลายแบบนี้นะครับ สวยงามไปอีกแบบครับปูชนียวัตถุที่สำคัญนะครับพระประธานปางมารวิชัยของวัดนะครับ แล้วก็พระมณเลที่ย้ายมาจากอุโบสถหลังวิหารวัดพระนอนนะครับ ครับผมออกจากวัดก้ำก่อมานิดเดียวนะครับเนี่ยด้านหลังวัดนะครับก็จะเจออนุสาวรีย์นะครับของพญาสิงหนาถราชานะครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับตรงนี้จะตั้งอยู่ตรง วงเวียนนะครับที่ว่าคนมาจากทางอินทนนท์ก็จะมาผ่านทางนี้หรือคนมาจากทาง อำเภอปายก็จะมาผ่านทางนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับที่อนุสาวรีย์ที่นี่กันนะครับ ครับอนุสาวรีย์นะครับประวัติของที่นี่นะครับของพญาสิงหนาถราชานะครับชื่อเดิมชื่อชาญกะเลนะครับเป็นชาวไทยใหญ่นะครับได้รวบรวมผู้คนตั้งหมู่บ้านที่ชื่อว่าบ้านขุนยวมนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็ได้ยกเป็นเมืองจบจนปัจจุบันนะครับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด แล้วนะครับอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับ ก็คือ เจ้าเมืององค์แรกผู้ที่สร้างเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็พัฒนาในหลาย ๆ ด้านมากนะครับ แล้วก็ได้รับการยกย่องเป็นนายบ้านกุ๋มยวมนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าเมืองกุ๋นยวมเป็นคนแรกนะครับ ได้ความรุ่งเรืองเป็นเวลา แปด ปีนะครับ มาถึงปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ได้มีการเปลี่ยนเป็นชื่อเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ และก็ได้ครองเมืองมาจนถึงปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด รวมเวลา สิบ ปีนะครับ แล้วก็ถึงอสัญกรรมด้วยอายุรวม ห้าสิบแปด ปีครับ
ไม่รู้จะไปเจอวัดอีกไหมครับ ถ้าไม่เจอแล้วก็ต้องลาด้วย อนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านนะครับพญาสิงหนาถราชานะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงปำราดไป สัพพะโรโควินาศ
นี้เราก็มาถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยสิงห์องค์ใหญ่มากเลยนะครับทั้งสององค์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยวกันต่อที่ดอยอินทนนท์ครับ ไปกันเลย